สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมภ์จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทย ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศทันเพศเราเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ อ่านให้เข้าใจก่อน สะดวกพร้อมก็ค่อยนัดค่อยทัก ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ก็ได้ที่เป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกัน เราจะมาดูดวงความรักเดือนมกราคมนะ ชาวธาตุลม ดูซิว่าเดือนนี้นะความรักเดือนแรกของปีของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวคุณเดือนนี้มีความกระฉับกระเฉงคล่องตัวนะคะมีเสน่ห์มาก ดึงดูดคนมารักมาชอบ อยากเข้าใกล้ อยากเข้าหา แต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะทำให้คุณลำบากใจ เพราะว่าอาจจะมีคนเก่าๆที่เสียดายคุณพยายามกลับเข้ามา พอคุณได้รับรู้เรื่องนี้คุณจะมีความอึดอัดมีความเครียดนะคะ รู้สึกถึงความไม่สบายใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นในเรื่องของโชคชะตา เพราะฉะนั้นคนที่ตัดสินใจและเลือกได้คือคุณนะเดือนนี้เรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆกลับเข้ามาให้ตัดสินใจ บางคนบางท่านความรักคนเก่ากลับเข้ามาที่เคยรู้สึกถึงการมีเวรมีกรรมเก่ากันนะคะคู่กรรมเก่า หรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของงาน หรือการแก้ปัญหาเก่าๆลูกค้าเก่าๆงานเก่าๆที่นึกว่าจบไปแล้วแต่ยังย้อนกลับมา คุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะคุณก็จัดสรรไปตามความเหมาะสมนะรู้เท่าทันทีนี้ถ้าเจาะจงเรื่องความรักในเดือนนี้นะคะถ้าที่ผ่านมาคุณเจอคนที่เหมือนต้องพึ่งพาคุณในเรื่องของการเงินการงานความรู้ความสามารถนับจากนี้ไปตัวคุณเองค่ะจะมีความมั่นคงมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นมีความมั่งคั่งร่ำรวยหรือเป็นไปได้ว่าตัวคุณนั่นแหละที่โชคดีเรื่องเงินและรวยเองและดึงดูดคนที่สายเปย์คนร่ำรวยเข้าหาคุณตัวคุณเองมีเสน่ห์มากนะคะไม่ว่าคุณจะโฟกัสตัวเองหรือคิดว่าตัวเองไม่เด่นอะไรก็ตามแต่คุณน่ะจะมีเสน่ห์มากมีชื่อเสียงดีมีคนอยากเข้าหาและที่สำคัญมีดวงมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานความเป็นอยู่หรือที่อยู่อาศัยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนที่มีผลนะคะต่อชีวิตคุณ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเกิดเดือนพฤศจิกาธันวาได้หรือเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทีนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าแล้วก็เป็นชาวปีจอได้ด้วยทีนี้ตัวเขาเองนะคะมีความตั้งใจนะเขาสร้างโอกาสที่จะมาคบหารู้จักกับคุณเขาอาจจะเป็นคนที่เลิกลาหย่าร้างผิดหวังเสียใจ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มาคือปิดตายจริงๆจบกับคนเก่าเขาจบจริงๆนะคะ ทีนี้เขามุ่งหวังนะคะ มาที่คุณละนะคะอาจจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงาน หรือเพื่อนหรือครอบครัวหรือการไปงานมงคล งานขึ้นบ้านใหม่ งานปีใหม่ หรืองานกินเลี้ยงนะคะไปพบไปเจอกัน คนคนนี้เป็นสายเปย์มาเติมเต็มนะคะเป็นคนที่ชอบ take care ดูแลรักครอบครัว แต่ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่เหมือน ยังมีความเจ็บปวดอยู่บ้างกับความทรงจำเก่าๆนะคะแต่ว่าพอเริ่มต้นกับคุณเนี่ยนะคะเขาก็พร้อมจะซื่อสัตย์พร้อมจะเติมเต็ม พร้อมจะรักคุณและครอบครัวของคุณ หรือน้องหมาน้องแมวของคุณด้วยนะคะ อาชีพการเรียนการงานที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพ คุณหมอสัตวแพทย์ก็ได้ศัลยแพทย์หรือคุณหมอทั่วไปหรือการแพทย์ต่างๆได้ หรืองานนะคะที่จะต้องเดินทางไปพบปะพูดคุย หรือ งานที่เกี่ยวข้องกับ Financial การเงินธุรกิจครอบครัว กงสีหรือธุรกิจที่บ้านนะคะตระกูลใหญ่ครอบครัวใหญ่หรือเป็นพวก Financial อสังหาการเงินการธนาคารต่างๆนะคะหรือเรียนเศรษฐศาสตร์อะไรก็ได้เช่นกัน เห็นเป็นในเรื่องของชีวิตคนด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ใช่เฉพาะคุณหมอ อาจจะเป็นกู้ชีพกู้ภัย safety ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนะคะหรือช่วยชีวิตก็ได้นะ ทีนี้ขอดูการ take action หน่อยนะ คนคนนี้มีแรงขับเคลื่อนมีความกระตือรือร้น เป็นคนที่คิดแล้วทำ จะไม่ใช่คิดเฉยๆ คิดแล้วก็ทำคิดแล้วก็พูด พูดแล้วก็ทำนะคะ แล้วเขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะคบคุณจริงจัง คุณเป็นหนึ่งเดียวค่ะ หนึ่งเดียวจริงๆ อาจารย์ว่าในนี้มีคนรักน้องหมาน้องแมว อาจจะเป็นคุณหรือเขาหรือด้วยกัน หรือมีใครเลี้ยงแมวนะคะ สักคนหนึ่งนี่แหละนะคะ มีโอกาสเป็นชาวปีระกาได้ด้วย คือต้องบอกก่อนว่าคุณเป็น priority เดียวและ priority แรกที่เขาทุ่มเทเข้าหานะคะ พร้อม support ดูแลนะคะ คือคุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้รวดเร็วกับคุณ จะไม่อึนไม่ช้า ไม่นิ่งไม่เงียบ แรงขับเคลื่อนเยอะนะคะเหมือนคนที่เป็นชาวธาตุไฟ หรือเป็นคนที่คล้ายๆกับเป็นคนที่มีไฟในตัว ยกตัวอย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์ นะคะเป็นต้นนะคะ มีความขยัน เป็นคนที่คิดเป็น รู้ว่าจะต้องทำอะไรดูแลอะไรหรือเรื่องเรียนเรื่องงาน เขาก็จะมีความฉลาดมีความสร้างสรรค์ ส่วนในเรื่องของความรัก เขาจะมีความ take care เอาใจใส่ สนใจถามไถ่นะคะ กับคุณนะขอดูความในใจหน่อยนะคะ ความในใจของเขาที่มีต่อคุณนะ ตัวเขาเองผิดหวังความรักมาแล้วก็มีความนอยความเซ็งแต่ถามว่าหมดไฟรักในใจไหมไม่หมดหรอกนะคะเขาก็ยังมีความเชื่อว่าเขาอาจจะได้เจอคนที่เหมาะสม แล้วคนที่เหมาะสมคนนั้นที่ไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปดูดวงมาหรือไปทำบุญทำความดีมาก็กลายเป็นคุณ นะคะกลายเป็นคุณได้พบได้เจอได้รู้จักอาจจะเจอกันในที่ทำงานหรือวัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถาบันการศึกษาก็ได้นะคะหรืออาจจะเคยเรียนสถาบันเดียวกัน รุ่นนั้นรุ่นนี้นะคะหรือเรียนด้วยกันตอนนี้หรือไปทำบุญหรือผู้ใหญ่ รุ่นพี่ผู้หลักผู้ใหญ่ญาติครอบครัวนำพาให้รู้จักนะคะคุณคนนี้นะคะโอเคแหละที่ผ่านมาก็น้อยๆเรื่องความหลังครั้งเก่าแต่พอมาเจอคุณนะคนคนนี้เขาเป็นคนจริงต้องการคอมมิชเมนต์ชัดเจนคบหาเปิดเผยพูดคุย ให้ผู้ใหญ่ หรือ คนที่คุณรักนับถือหรือคนที่เขานับถือรับรู้เป็นกิจจลักษณะนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีปิดบัง ชัดเจนนะคะเขาแยกได้ค่ะอดีตก็ส่วนอดีตปัจจุบันเขาก็เต็มที่ทุ่มเทนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเขามาเกื้อหนุนเกื้อกูลชะตาคุณยังไง การเงินความมั่นคง ความเป็นอยู่แต่คุณคนนี้จะมีความแบบคิดมากกังวลเป็นห่วงหวงแฟนนะต้องระวังจุดนี้จุดหนึ่งแต่เขาเป็นคนมั่นคงอาจจะไม่ใช่อาจเป็นสายเปย์ไม่ว่าจะเปย์เวลา take care เอาใจใส่คอยอยู่เป็นเพื่อนไปโน่นมานี่หรือวางแผนอนาคต ความเป็นอยู่การงานการเงิน ให้กับคุณหรือให้ตัวเขาเองด้วยนะคะความเกื้อกูลเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไม่ต้องเครียดกับเขาอะนะคะว่าเขาจะ ไปไหนไปอยู่กับใคร ทำอะไรอยู่ คือเขาก็จะไม่ไปไหนแล้วค่ะเขาก็จะคอยห่วงใยสนใจคุณนะตั้งมั่นหยุดอยู่ที่คุณนะคะแต่อย่างที่บอกคนนี้มีข้อเสียตรงที่ว่าเขาเป็นคน พอเป็นคนรักแฟนรักครอบครัวก็จะมีความคิดมากกังวลมากนะคะเกี่ยวกับคุณนี่แหละนะเป็นห่วงหรือถ้าคุณจะไปอะไรทำอะไรที่ไหนเขาก็อยากไป support take care ดูแลเนาะเพราะความเป็นห่วง ห่วงใยอ่ะอันไหนที่เขา support คุณได้โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องสินทรัพย์เรื่องเงิน นะ อะไรที่เขาช่วย save เรื่องเงินเรื่องทองคุณได้เขาก็จะช่วยนะคะ เป็นคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้เน้นพูดเยอะแต่พูดนะแต่เขาจะทำเลยคิดพูดทำนะคะทีนี้อาจารย์ขอดูข้อควรระวังในความสัมพันธ์ในเดือนนี้หน่อย มันจะมีในเรื่องของเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนเด็กๆนะคะความคิดเห็นไม่ตรงกัน นะคะหรืออะไรที่คุณคิดอย่างหนึ่งเขาก็คิดอีกแบบหนึ่งยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาคิดว่าเขารักแฟนเขาก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกัน skinship หรือ ไปโน่นมานี่ดูแล take care ตลอดเวลาแต่กับคุณคุณอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นรักกันมันไม่ต้องมาใกล้กันมาก skinship มากทุกคนควรเป็นอิสระทำโน่นทำนี่มีเวลาเป็นของตัวเอง space ของตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะอาจจะมีความคิดแตกต่างกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ แต่ถ้าถามว่าคุยกันรู้เรื่องไหมซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันเอ็นดูเห็นใจเมตตาต่อกันไหมใช่ คุณเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดี โดยเฉพาะเรื่องไลฟ์สไตล์ต่างๆ แต่จะมีความคิดเห็นบางอย่างที่เห็นต่างบ้างตามธรรมชาตินะคะ ขอดูซิในท้ายที่สุดเดือนนี้เขา อัปเดตความสัมพันธ์ The Sun 5 เหรียญ 3 เหรียญ คนคนนี้พร้อมจะรับฟัง พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนเก่งโดดเด่น active มีโอกาสเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ ความชัดเจนเป็นวันอาทิตย์ มีภาวะความเป็นผู้นำ คือจริงๆอาจารย์ว่าคงในความเป็นจริงคงไม่ได้เดือดร้อนถึงขั้นกับว่าโอ้เรื่องเงินลำบากไม่ใช่ แต่เขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณยามทุกข์ยามสุขทั้งยามกลางวันกลางคืนยามหนาวยามร้อนนะคะ พร้อมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณตลอด ไม่ว่าตอนนั้นเวลานั้นในภายภาคหน้า คุณจะเป็นอย่างไรก็ตามเขาพร้อมจะรับรู้รับฟัง support หรืออาจจะคอยสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องกำลังใจให้กับคุณ เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงในเรื่องของการรักทุ่มเทให้กับคนรัก เขาเชื่อมั่นอยู่เสมอว่า เขาทำได้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด รักมากเท่าไหร่ก็ดูแลให้ดีที่สุดเท่านั้น เท่าที่เขาจะสามารถทำได้แต่อาจารย์เห็นไปในเรื่องของเม็ดเงินนะคะ ที่จะช่วยเหลือ ถ้าถามว่าดีไหม ในเมื่อเขา เต็มใจเนาะและตัวคุณเองก็รู้สึกว่า มันเป็นการเกื้อกูล นะคะแล้วเงินนั้นก็ถูกกฎหมายหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะคะ ถือว่าเป็นวาสนาเป็นน้ำใจก็ตอบแทนกันบ้างตามความเหมาะสมนะคะ แต่คนคนนี้พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ทีนี้เรามาดูคุณดีกว่าคุณจะ ยังไงดีล่ะ ตัวคุณเองรู้สึกว่าครั้งนี้คุณมีความสุขขึ้น ถ้าเทียบกับความรักในอดีตที่ผ่านมา คุณลืม รักครั้งเก่าไปได้เลย คนนี้แสดงให้คุณเห็นว่าคุณมีค่า ซึ่งจริงๆคุณก็มีคุณค่ามาตั้งนานแล้วล่ะ นะคะ <coughs> คุณก็มีค่ามาตั้งนานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าในครั้งเนี้ยคุณรู้สึกถึงการเติมเต็มมีความสุข คุณเป็นตัวของตัวเอง หรือที่ผ่านมาในอดีตกับคนเก่าๆ คุณทุ่มเทคุณเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะ support คนเก่าๆในเรื่องของความรักความห่วงใยเรื่องเงินเรื่องความหวังดี หรือแม้กระทั่งการงานการเรียนแต่ครั้งนี้นะคะ คุณได้รับการตอบแทนจาก คนคนนี้แล้วนะคะคุณคนใหม่แล้วนะคะมันทำให้คุณลืมความเจ็บช้ำน้ำใจในอดีต พอมานั่งมองย้อนกลับไปว่าเออเนาะ ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่าเราทำไมถึงเลิกลาหย่าร้างยากทำไมเราต้องทนเราต้องฝืนแต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ คุณไม่ต้องเหนื่อยต้องแบกอีกต่อไปและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณรู้สึกถึงคุณค่า ของการสบายใจที่อยู่กับคนที่เขา ไม่ toxic ไม่ดราม่าแล้วก็ take care ดูแลทุกอย่าง ทุ่มเทให้กับคุณทุกอย่าง นะมันทำให้คุณมีความรู้สึกมีความสุขอย่างเติมเต็มโดยที่ไม่ต้องไปพยายามหาที่ไหนนะคะ แล้วมันทำให้คุณมีกำลังใจในการที่จะทำงานหรือเรียนให้ดีขึ้น คุณไม่ต้องเหนื่อยกับความรักอะว่าง่ายๆแล้วกัน คุณมีความรัก มีคนคนนี้ ทุ่มเทกำลังใจหรือกำลังเงินด้วยนะคะ ขอดูซิว่าคุณจะเป็นยังไงกับเขานะ ตัวคุณเองอะทีแรกอะคุณยังไม่แน่ใจคุณจะนิ่งๆก่อน คุณกลัวมันจะซ้ำรอยเดิมคุณขอพิสูจน์ขอดูไปก่อนเพราะบางทีคำพูดหรืออะไรก็ตามในช่วงระยะเวลาสั้นๆหรือเพิ่งรู้จักกัน นะคะคุณยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่แน่มันเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า แต่ในท้ายที่สุดนะคะ คุณจะรู้สึกว่า สิ่งที่คุณ กลัว สิ่งที่คุณเคยผิดหวังมามันไม่ใช่เลย คนนี้ไม่มีสิ่งเหล่านั้นที่ทำให้คุณต้องกลัวอีกต่อไป เพราะว่าคุณจบกรรมเก่าจากสิ่งเก่าๆคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ กับคนนี้นะคะอะไรก็ตามที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจความรักต่างวัยในอดีตหรือทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนชดใช้เวรกรรมคุณชดใช้หมดแล้วนะคะ และสำหรับคนคนนี้คือการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ แต่ถ้าคนเก่าคุณกลับมาแล้วคุณหันไปคุยไปอะไรด้วย เวรกรรมนั้น ก็ต่ออายุไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นชะตาของคุณจะได้คนใหม่ๆคนปัจจุบัน ไม่ใช่คนเก่าๆที่มีประเด็นซ้ำซากซ้ำซ้อนนะเพราะฉะนั้นแล้วให้คุณชีวิตของคุณจะหลุดพ้นจะ move on จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณ เป็นอิสระ ด้วยที่คุณเลือกเองไม่ใช่หันกลับไปสิ่งเก่าๆสิ่งเก่าๆกลับมาไหมมาทางสื่อโซเชียลมาทางตัวบุคคลมาผ่านเพื่อน มาเป็นข้อความมาเป็นคำพูดมาเป็นสารส่งมาเพราะฉะนั้นระวังตรงนี้ด้วยนะคะอะไรที่จบไปแล้วให้จบ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเจ็บถ้าไปเจอหน้ากันหรือไปเห็นข่าวคราวหรือใครมาเล่าให้ฟังนะคะจบก็คือจบ เพราะเราจะไม่เจ็บอีกเพราะชีวิตเราดีกว่าเดิมอยู่แล้ว เนี่ยค่ะไพ่บอกว่าความรู้สึกถึง การ เป็นเจ้าของการถูกดูแลการถูก take care เอาใจใส่ การได้ดูแลทั้งกายทั้งใจคุณจะรู้สึกถึงความสุขความอบอุ่นอย่างแท้จริง คือไม่ใช่ว่าคุณไม่เข้าใจนะมนุษย์ทุกคนเข้าใจรู้แหละว่าอะไรดีอะไรใช่ แต่ก่อนหน้านี้ถูกไหมคะมันลืมเพราะมัวแต่ไปทุ่มเทให้กับคนที่ไม่ใช่แต่พอคุณมาเจอคนที่ใช่เขาทุ่มเทให้กับคุณน่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้คุณสดใสสดชื่นเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเหมือนเด็กตัวน้อยๆเป็นเบบีน้อยที่มีคนรัก take care เอาใจใส่คอยปกป้องคุ้มครอง นะคะ มีคอยไปรับไปส่งพาไปทานข้าวนะคะ ดูแลใจใส่ทุกอย่าง คุณจะมีความรู้สึกว่าความรักมันถ้าถูกคนนะมันสดใสนะคะ มันสดใสแล้วอีกอย่างหนึ่งคนนี้เป็นคนที่ใช่ แม้ว่าคุณจะไม่จำเป็นต้อง list ขึ้นมาก็ได้ ใจมันจะบอกเองว่าอะไรคือใช่ ในอดีตตอนที่คุณยังไม่หลุดพ้นจากคนที่ไม่ใช่เนี่ย คุณก็มองว่ามันผูกพัน มันมีความใช่ หรือน่าจะใช่ แต่สำหรับคนปัจจุบันคนนี้ที่เข้ามาดูแล take care คุณ คุณไม่เหนื่อยหัวใจ คุณไม่เสียความดีงามเป็นตัวของตัวเอง ความน่ารัก ความสดใสของคุณกำลังจะกลับเข้ามาเป็นตัวตนอีกครั้งหนึ่ง คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องเหนื่อย หรือพยายามจนเกินไป คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องเสียความดีงาม ความน่ารักในตัวตนของคุณอีกต่อไป มีแต่จะส่งเสริมให้คุณมีความสุข น่ารักขึ้น มีความสุขขึ้น คุณระวังไว้ด้วยว่าบางทีการที่เราในอดีตเนาะ ขอกล่าวถึงนิดนึง ถ้าเราอยู่กับคน toxic ทำให้เราบ้าๆบอๆ ตัวเราเองก็ไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเราก็แอบ toxic ให้กับคนอื่น ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือที่ทำงานนะคะ ความทุกข์ค่ะ มันจะอึมครึมอยู่อย่างนั้น แต่นับจากนี้ไปคุณจะมีแต่ความสุข คนที่มีความรักความเมตตาคนที่ใช่สำหรับคุณ ก็ยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาจะมีเลข2เลข4หรือเลข24นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ